หลังจาก หนึ่งจุดห้า ประกาศอัปเดตออกมา มิโฮโยก็ใจดีบอกเซตโบนัสของ Artifact ชิ้นใหม่ สอง ชิ้นให้เรา มาทำให้เหล่าสายคำนวณแบบผมนี่ชื่นชอบใจกันเลยทีเดียวแหละ เซต Pale Flame จะเป็นราชาของสายกายภาพหรือเปล่า และเซต Tenacity จะสามารถใช้กับใครได้บ้าง ในคลิปนี้ผมจะพาไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผม Arcanonz เอง วันนี้ผมได้นำการวิเคราะห์และคำนวณคร่าวๆเกี่ยวกับ Artifact ทั้ง สอง ชิ้นใหม่มาให้ทุกคนดูกัน เราไปดูกันที่เซตสุดยอดกายภาพอันใหม่ Pale Flame กันก่อนดีกว่าสำหรับแบบขอสั้นๆนะครับ เซตใหม่ Pale Flame เนี่ยคือราชาของสายกายภาพเลยแหละ ใครที่จะฟาร์ม Artifact สายกายภาพในอนาคตเนี่ยคุณรอเซตนี้แล้วฟาร์มมาใช้ได้อย่างสบายใจเลย ตัวละครส่วนมากในเกมนี้สามารถใช้ passive ของ สี่ เซตตัวนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาเลยเซตโบนัสของ Artifact ชิ้นนี้นั้น สอง ชิ้นนั้นจะได้ความเสียหายกายภาพบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และสำหรับ สี่ ชิ้นนั้น เมื่อเราใช้สกิลธาตุโดนศัตรูจะเพิ่ม Attack เก้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา เจ็ด วินาที และเอฟเฟกต์นี้จะสามารถ stack ได้ สอง stack และถ้าเอฟเฟกต์นี้ stack เต็ม สอง เมื่อไหร่เนี่ยผลของเซตโบนัส สอง ชิ้นจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้า stack เต็มเนี่ยเราจะได้ Attack บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์และความเสียหายกายภาพบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองฟังแค่นี้นั้นก็ดูออกง่ายๆแล้วว่าดีกว่าเซตกายภาพที่เราใช้กันแต่ก่อนอย่างสอง Gladiator และสอง Bloodstain แต่ว่ามันจะดีกว่าแค่ไหน หรือใช้ยากกว่าแค่ไหนเนี่ย ตรงนี้ผมได้เตรียมคำอธิบายไว้หมดละ ไปดูกันเลย ตรงนี้ผมได้ทำตารางเทียบ damage ของเซตต่างๆให้ทุกคนได้เห็นภาพกันง่ายๆกันเลย เราขอยกตัวอย่างด้วย Razor ก่อนสำหรับ Razor นั้นเราจะมีเซตที่ใช้ได้อยู่สองเซต นั่นก็คือสอง Gladiator สอง Bloodstain แล้วก็สี่ Gladiator นั่นเอง ทั้ง สอง เซตในนั้น damage จะเท่าๆกันเลย โดยสี่ Gladiator จะมากกว่านิดหน่อย แต่พอเรามีเซตใหม่อย่างสี่ Pale Flame เข้ามาเนี่ย สังเกตได้ว่าเราได้ damage เพิ่มขึ้นมากที่สุดเลย อีกตัวอย่างที่ให้ดูคือเซียงหลิงสาย Crescent Pike สายนี้นั้นจริงๆรวมอีก สอง ตัวเข้าไปด้วย อย่างจงหลีแล้วก็โรซาเลียที่เล่นสายนี้ได้เช่นกัน แต่ผมคำนวณเซียงหลิงมาเนี่ยก็เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทุกคนมีเนี่ยในสายนี้ก็เช่นกัน สี่ Pale Flame นั้นได้ damage เพิ่มขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเคย แต่ Pale Flame นั้นมีข้อจำกัดเรื่องการเก็บ stack อยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับว่าการเก็บ stack ของ passive เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่ว่าถ้าใครไม่อยากจะสนใจเรื่องการพยายาม keep up time ของ stack เนี่ยเราก็มีเซตสอง Pale Flame สอง Bloodstain ให้ได้ใช้กัน แต่สำหรับผมนะ ผมไม่แนะนำการใส่แบบนี้เท่าไหร่ damage นั้นไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากนักเมื่อเทียบกับสอง Gladiator สอง Bloodstain อีกทั้งถ้าเราจะฟาร์มสอง Pale Flame สอง Bloodstain เนี่ยเราต้องฟาร์มแยกดันกัน ซึ่งมันทำให้เราเสียเวลามากขึ้นยิ่ง Artifact ยิ่งฟาร์มยากๆอยู่ สู้ใส่สี่ Pale Flame หรือสอง Gladiator สอง Pale Flame ไปเลยดีกว่า แต่สำหรับใครที่มีติดตัวอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยแล้วกันต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องการเก็บ stack กัน และจากตัวละครสายกายภาพในตอนนี้นั้น ไม่มีตัวไหนที่มีปัญหาเรื่องการ keep up time ของ stack เลย แค่บางตัวอาจจะเก็บ stack ไวกว่า บางตัวอาจจะเก็บ stack ช้ากว่าเท่านั้นเอง ตัวเซตนั้นเขียนคำอธิบายเอาไว้ว่า when elemental skill hit opponent แปลไทยคือเมื่อสกิลธาตุโดนศัตรู นั่นหมายความว่าขอแค่สกิลของเราโดนศัตรูก็พอ ไม่ต้องกดอีกรอบเราก็ได้ stack แล้ว ไม่เหมือนกับเซตสี่ Crimson นะที่ได้จากการกดสกิลยกตัวอย่างเช่นจงหลีหรือเซียงหลิงนั้นที่สกิล E นั้นเป็น turret มีหลายฮิตตัวละครแบบนี้ก็จะเก็บ stack ให้เต็มเรื่อยๆได้ง่ายๆเลย เออแล้วก็ฟิสสายกายภาพเองก็ใช้ได้ดีเช่นกันนะครับ เพราะว่า E ก็เป็น turret นะ สำหรับตัวละครอื่นอย่างเรเซอร์หรือโรซาเลียเนี่ยอาจจะใช้เวลามากกว่าตัวอื่นหน่อย แต่ก็สามารถทำให้ uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ เพราะ cooldown ของ skill ของทั้งสองตัวนี้นั้น ถ้าเรากดตอน cooldown มาตลอดเนี่ยเราก็คง stack ไว้ได้ชิวๆเลยโรซาเลียอาจจะลำบากกว่านิดหน่อยแต่มันก็ทำได้ และสำหรับอีกตัวละครสายกายภาพอย่างเคอร์ฉิงก็สามารถเก็บ stack ได้ easy เช่นกัน เพราะว่า skill E ของเคอร์ฉิงนั้นมี damage สอง hit อยู่แล้ว hit แรกก็คือตอนเรากด E ครั้งแรก hit ที่สองก็คือตอนเรากด E อีกที หรือตอนกดชาร์จโจมตีนั่นเอง นั่นทำให้เราสามารถเก็บสอง stack ได้แบบชิวๆเลย ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่า damage มันดีกว่าเซตก่อน และการเก็บ stack ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ฉะนั้นในอนาคตที่เซตนี้จะเข้าเนี่ย ใครจะฟาร์มสายกายภาพก็ลุยเซตนี้ได้เต็มที่เลยสำหรับยูล่าตัวละครใหม่นั้น ตอนนี้ Official ยังไม่ประกาศข้อมูลมามากนัก ฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่าเซตนี้จะดีกับเธอหรือเปล่า แต่ส่วนตัวนะ ดีแหละ ดีแน่ๆลางสังหรณ์เฉยๆนะ <coughs> แต่การฟาร์มเซต Pale Flame เนี่ยเราก็จะได้ Artifact อีกเซตมาด้วย นั่นก็คือ Tenacity แล้วเซตนี้เนี่ยมันจะเป็นเซตขยะที่เราย่อยทิ้งไปเหมือนไบเดนหรือจะเป็นเซตที่เอาไว้ใช้งานได้กันล่ะคำตอบคือเซตนี้ใช้งานได้ครับ แต่อยู่ที่ตัวละครแล้วนะและก็อยู่ที่สถานการณ์ด้วย ตอนนี้ตัวละครในเกมนั้นมีน้อยมากที่สามารถใช้เซตนี้ได้อย่างเต็มที่ ตัวที่จะใช้เซตนี้ได้ดีนั้น คือตัวละครที่เป็น support ต้องการ stat เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์อีกทั้ง skill ยังต้องเป็น turret อีก อ่ะเดี๋ยวนะ มีอยู่ตัวหนึ่งที่มีตามนี้เป๊ะเลยเนี่ยนะจงหลีไงล่ะ ใช่ครับ นี่แม่งคือเซตที่ออกแบบมาเพื่อจงหลี support ยังไงล่ะ แน่นอนว่าถ้าเราใส่เซตเนี้ย damage ของจงหลีจะลดลง แต่โล่ของเราจะถึกขึ้น อีกทั้งยัง buff เพื่อนได้ตลอดอีก ฉะนั้นจงหลีสาย sup นั้นเหมาะมากๆ แต่นอกจากจงหลีแล้วเนี่ยเซตนี้ก็เศร้าเหงาหงอยไปเลยนะอย่าลืมนะครับว่าจะต้องเป็นตัวที่ skill เป็น turret หรือ skill ที่ทำ damage ได้แม้กระทั่งสลับตัวออกไปแล้วอ้อแล้วผมอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงคำอธิบายนั้นเขียนไว้ว่า elemental skill elemental skill นั้นหมายถึง skill ธาตุ skill ธาตุก็คือ skill E นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ ulti ถ้า ulti มันจะใช้คำว่า elemental burst นะ แต่ไม่ใช่ว่าเซตนี้จะใส่ให้ใครไม่ได้นอกจากจงหลีเลยนะ สมมุติว่าเราไม่ต้องการ damage ในทีมเพิ่มแล้ว แล้วเราอยากจะให้ตัวละครอีกตัว sup เพื่อนได้เนี่ย เราก็ใส่มันให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น สอง ตัวที่เป็น turret อย่างฟิชแล้วก็เวโดแต่ผมก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าทั้ง สอง ตัวนี้มีเซตที่ดีกว่านี้นะฉะนั้นเซตนี้มันไม่ใช่เซตขยะแน่นอนนะครับ แต่มันเฉพาะทางเกินไปหน่อย ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะมีตัวที่ใช้เซตนี้ได้ดีกว่านี้ออกมาก็ได้ และสำหรับใครที่สงสัยว่าสอง Tenacity สอง Crimson ใส่หูเต๋าดีไหมคำตอบคือไม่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 ครับ ไม่จ้ะเอฟและนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับสอง Artifact ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใน patch หนึ่งจุดห้า นะครับ ใครคิดเห็นยังไงหรืออยากพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ หรือใครอยากจะให้ผมพูดถึงอะไรใน patch หนึ่งจุดห้า อีกเนี่ย ก็คอมเมนต์กันไว้ได้เช่นกันนะครับ ผมจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ patch หนึ่งจุดห้า รวมถึงตัวละครใหม่ๆออกมาอย่างแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมกด sub กันไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดกัน และใครอยาก support ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ sub กันไว้ด้วยล่ะ แค่นี้ก็ support ผมได้ฟรีๆแล้วนะใครที่อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเกนชินเพิ่มเนี่ยสามารถจอย Discord ของผมได้เลย เวลาผมมีข้อมูลอะไรดีๆ ผมจะมาโพสต์ในนี้ก่อนเสมอ รวมถึงพวกการ test ตัวละครต่างๆด้วยนะ ใครสงสัยอะไรก็ถามได้เลยนะ และอย่าลืมนะครับว่าผมสตรีมอยู่ใน twitch dot tv slash arcanonz สตรีมทุกวันอังคารถึงวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นนะครับ เข้ามาจอยกันได้ อย่าลืมกด follow กันด้วยล่ะ วันนี้ผมไปแล้วจ้า บ๊ายบาย